กาฟิลน่าจะลำเพลินจะได้เสียงใหญ่เอาเพิ่นเสียงเพิ่นหนา บ่เป็นคนเสียงใหญ่แต่ว่าเอิ้นว่าเสียงหนาเสียงกลม ข่าวกาฟิลมันเป็นคนเสียงม่นเสียงกลม อันนี้คือเข่าห้องอาร์ตนี่สิง่ายสิดีเนี่ย พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่ขอนแก่นพรุ่งนี้ไม่มีงานครับ มื้ออื่นว่างอรดีก็ว่างมื้ออื่นก็คิดว่าสิพากันไปซื้อของใส่กัน บ่ได้ไปใส่หรอกครับมันพอกระเทินเพราะว่า24ก็มีงานบ่ายที่โกสุมพิสัย24ก็มีงานบ่ายอยู่โกสุมพิสัย ก็เลยสิบ่ได้ไปสายแล้ว24ผมก็มี2งานก็คือมากับแอนที่โกสุมพิสัยแล้วก็ตอนเย็นไปที่อะไรนะ สุรินทร์นะครับ24ไปอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ แต่งหน้าหน่อยๆเพราะมีสีสัน ออกไปลองเพลงอะ ไหลออกเมิดแล้วผมเป็นคนเหงื่อไหล เมื่อคืนใส่ชุดสีดำ ชุดสีดำ พยายามเนี่ยมันคือเกาหลีแหละแต่ว่ามันหนึ่งคือเกาหลัง โอ้ขอบคุณปะการังนะครับจากคุณแม่พิมพร ปาด คือได้ปะการังเนาะ ผู้ใดมีของขวัญที่เก็บไว้ระวังมัน เมิดอายุเด้อครับฝ้าวทรงเด้อ ผู้ใดมีดาวอยู่ในสต็อกกับฝ้าวทรงมาเด้อครับมันสิเมิดอายุ สวัสดีพี่โจยี่ศรีเมืองขอนครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับอยู่ขอนแก่นบ่ครับ พี่โจยี่ศรีเมืองขอน ครับผม มื้ออื่นผมก็กลับขอนแก่นครับ แต่ว่าก็คงสิบ่พอสิได้ไปไส เพราะว่าจากลพบุรีไปฮอดก็สิค่ำ ก็สิเป็นเที่ยงเป็นบ่ายนะครับ แล้วก็ต้องกลางคืนก็ต้องนอน เพราะมื้ออื่นมีสองงาน มีงานกลางเว็นพร้อม <coughs> ออกงานกับพี่แอนบ่อยไหมครับ ปีนี้ไม่ค่อยบ่อยครับ ก็อยู่ใน บ่รู้ว่าปิดวงนี่มันสิเป็นจังไดบุ เพราะว่าตอนนี้คือค่าวงของอรดีแบนด์มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 180,000 บาทถึง 200,000 เนาะ ถ้าเพิ่มผมก็สิประมาณ 250,000 ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ เจ้าภาพก็อาจจะเลือกจ้างเฉพาะอรดีแบนด์ หมายถึงในช่วงที่ผมปิดวงนะครับ แต่ว่าผมก็อาจสิจัดไลฟ์สดนะครับ พาลูกน้องจัดไลฟ์สด หรืออาจสิรับอีเวนต์นะครับ แต่ว่าก็สิช่วงสิงหากันยาเนี่ยก็คือสิได้ต้องได้ซ้อมแล้วนะครับ ซ้อมผลงานปีที่ 10 นะฮะ ผมก็สิมีว่าง แต่ปีนี้ปิดฤดูกาล 21 ก็สิมีว่างช่วงปลายเดือนมิถุนายน กรกฎาคมจั่งซี้ ก็สามารถรับงานได้ ผมก็สิรับเข้ามาอยู่ พอได้มีงานแล้วก็พอได้เคลื่อนไหวเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ พอได้เงินมาไว้ถ้าซ้อม มาไว้ถ้าซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกน้องในช่วงซ้อมวงใหญ่ ช่วงปิดวงนะครับ แต่ผมก็สิจัดไลฟ์สดนำ แล้วก็อาจสิรับคอนเสิร์ตนำ หรือมื้อใดที่เจ้าภาพจ้างไปกับแอนจั่งซี้ ผมก็สิไปครับ แต่มันก็สิยากอยู่ เพราะราคา